สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอฟ ซี ไทรทัน สองพันสิบเก้า วันนี้มาทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์อากาศนะครับหรือ แอร์โฟร์ นั่นเองด้วยน้ำยาทำความสะอาดระบบเบรกนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ของมิตซู สามารถสั่งซื้อผ่านศูนย์มิตซูได้นะครับเบิกศูนย์ได้ในราคาหลักร้อยนะครับด้วยระยะทาง หกหมื่น กิโลแล้วแต่ว่าไม่เคยทำความสะอาดเลยนะครับแต่ว่ากรองเนี้ยทุกๆเดือนผมจะถอดกรองออกมาเป่าทำความสะอาดฝุ่นเพราะว่าบางทีอาจจะมีบางพื้นที่นะครับที่เราไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่เจอฝุ่นหนักๆมาเราก็ไม่เคยเปิดเป่านะครับก็จะส่งผลต่อการเซ็นเซอร์อากาศนะครับของ แอร์โฟร์ แล้วก็ส่งผลมาที่เทอร์โบนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยนะครับแต่ถ้ากรองเราสะอาดเป่าทุกเดือนทำความสะอาดทุกเดือนนะครับเปลี่ยนกรองตลอดแล้วก็ก็จะดีนะครับคล้ายๆคนเราถ้ามีฝุ่นมากๆบางทีเราก็เกิดอาการนู่นนั่นนี่ไอจามไปภูมิแพ้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เช่นกันเราก็มาทำความสะอาดบ้างนะครับขั้นตอนนะครับมีเนี่ยแค่ไปแจนะครับปิดระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วจากนั้นเราก็ทำการปลดปลั๊กนะครับของอุปกรณ์ แอร์โฟร์ ออกมานะครับโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็ทำการขันน็อตสกรูเกลียวปล่อยนี้สองตัวขันออกมาเลยนะครับระวังน็อตตกหายนะครับอ่ะเรียบร้อยอันที่สองใช้น้ำยาอื่นก็ได้นะครับที่สามารถล้างตัว แอร์โฟร์ ได้นะครับแต่ต้องดูดูนิดหนึ่งถามผู้ขายนิดหนึ่งว่าสามารถล้างได้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราดึงออกมาเลยก็ดึงออกมาปลดลงไปโอเคนี่เห็นไหมฮะอันนี้ถือว่ายังอ่ายังมีฝุ่นเห็นไหมครับนี่ฝุ่นตรงนี้ฝุ่นแล้วก็ด้านในเห็นไหมฮะฝุ่นเต็มเลยขนาดเป่ากรองตลอดนะครับอันนี้ก็จะมีชุดโอริงด้านบนตรงนี้นะครับเวลาเราขันน็อตไปนะครับต้องขันให้แน่นไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดช่องลมตรงนี้อากาศตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปล้างกันแป๊บหนึ่งครับโอเคนะครับมาต่อกันนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับจากที่เราถอนมาแล้วนะครับก็จะเห็นฝุ่นคราบฝุ่นนะครับเห็นไหมฮะก็ทำการทำความสะอาดได้เลยนะครับด้วยอุปกรณ์เนี่ยน้ำยาทำความสะอาดระบบเบรกและชิ้นส่วนอะไหล่นะครับเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยมันมี ระเหยเร็วนะครับ แล้วก็ปลอดสารทำความเย็นด้วยอะไรด้วย นะครับ โอเคนะครับ อ่า ก็ฉีดไปได้เลย นะครับ ห้ามเอาอะไรไปแหย่ นะครับ ไขคงไขควงหรือว่าไม้นู่นนี่ไปแหย่ไปแคะนะครับ ต้องเป็นน้ำยาทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ ตากให้แห้งนะครับ ปล่อยไว้สัก สามถึงห้า นาที โอเคนะครับ ก็ฉีดได้เลย เขย่านิดนึง เห็นไหมฮะ คราบดำๆเต็มเลย อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นก็ปล่อยให้แห้งนะครับ สังเกตดู ระเหยเร็วมาก นะครับ เห็นไหมฮะ สิ่งสำคัญนะครับ ก็คือถ้ามีถุงมือพลาสติกเนี่ยใส่ด้วยก็ดีนะครับ อันนี้ถ้าเสร็จแล้วก็รีบไปล้างมือออกด้วยน้ำเปล่านะครับ เพราะว่าบางที บางท่านอาจจะแพ้สารเคมีตัวนี้นะครับ ก็ควรไปล้างมือด้วยนะครับ อย่าปล่อยไว้นาน โอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนิดนึง สังเกตดู สะอาดแล้วนะครับ คราบหายไปหมดเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอให้แห้งแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำยาตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ นะครับ ก็ไป ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ นะครับ ผิดถูกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ด้วยมือใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนเพิ่งไปจับจองรถมานะครับ ก็กำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่ สำหรับเพื่อนๆที่มีความรู้นะครับ ในด้านนี้ก็มาเพิ่มเติมกันได้นะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาร้อยกว่าบาทร้อยหกสิบ นะครับ แล้วแต่ศูนย์ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนิดนึง ถ้าไม่มั่นใจว่าสะอาดหรือยังก็อัดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อืม โอเค อ่ะ ก็รอให้แห้งไป นะครับ หลังจากที่เรา ปล่อยให้แห้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป นะครับ ก็ทำการประกอบเข้าคืน นะครับ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าแห้งสนิทหรือยัง อ่ะมาก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับตำแหน่งเดิมเลย มันจะมีชุดโอริงอยู่นะครับพอเราเสียบเข้าไปปั๊บ สังเกตดู นะครับมันจะยังไม่เข้าสนิทนะครับ เนี่ยมันจะมีช่องโหว่ตรงนี้นิดหนึ่งอาจจะดูยากนิดหนึ่ง นะครับให้ทำการ ขันน็อตเข้าไปหรือว่ากดนิดหนึ่ง นะครับกดเข้าไปก่อน นะครับต้องใช้สองมือ นะครับ เพราะว่ามันจะฟิตนิดหนึ่ง นะครับโอเคอ่ะจากนั้นใส่น็อตเข้าไปเลย แล้วก็ทำการขัน ขันประคองไปด้วยนะครับทีละฝั่ง ซ้ายขวาสลับกันไปนะครับ สังเกตดูด้วยนะครับตรงนี้ ชุดแผ่นต่อของตัวเซ็นเซอร์กับตัวชุดคอกรอง นะครับต้องแนบสนิทกันนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่เราถอดออกมาปุ๊บเราต้องดึงออกมาแล้วก็พอเวลาใส่คืนมันจะแน่นนิดนึง นะครับต้องทำการขันให้แน่นแล้วก็ทำการเนี่ยสังเกตดูว่าตรงนี้เนี่ยตรงรอยรอยต่อกันมันสนิทหรือยัง นะครับสังเกตดูดีๆด้วยนะครับ อ่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา ค่อยๆไปนะครับ อ่ะฝั่งขวาแน่นละเดี๋ยวฝั่งซ้าย หมุนสลับแบบนี้นะครับ พอประมาณนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อย สังเกตดู นะครับ รอยต่อ ให้แน่นนะครับให้สนิทกันเลย นะครับ สังเกตดูรอบๆข้างด้วย โอเคนะครับ แล้วจากนั้นทำการเสียบปลั๊ก แล้วก็ให้เราวอร์มเครื่อง ห้าถึงสิบ นาที นะครับสตาร์ทรถเพื่อวอร์มเครื่อง อ่ะเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นไปวอร์มเครื่อง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็วอร์มเครื่อง นะครับ ห้าถึงสิบ นาทีหลังจากที่เราประกอบตัว แอร์โฟร์ เข้าไปแล้ว นะครับเพื่อให้ตัวเซ็นเซอร์อากาศตัวนี้เนี่ยปรับจูนอากาศใหม่นะครับให้เข้าค่าเดิมของกล่อง อี ซี ยู นะครับหลังจากนั้นเราค่อยปิดเครื่องแล้วก็นำรถไปใช้งานได้ตามปกติ นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดตัวอุปกรณ์ แอร์โฟร์ นะครับด้วยน้ำยาล้างระบบเบรกในช่วงล่างชิ้นส่วนอะไหล่ของมิตซู นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นมือใหม่ด้วยนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้แก่กัน นะครับ โอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ